วิ่งไม่เร็ว แข็ง
เนี่ย มันเหมือนเดิม
ไม่ สวัสดีครับพบกันในช่องช่องพิจานะครับ วันนี้จะมาเปิดเตาให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า เตาตัวนี้เป็นเตาหยดน้ำที่พี่จ่าใช้ไม้ท่อนข้างขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่แต่ว่าแห้งนะครับเนื่องจากว่าเป็นการเผาครั้งแรกจะเป็นการวอร์มเตานะพี่จ่าใช้วิธี วางแบบไม่ได้เรียงนะครับวางยัดเข้าไปเลยนะครับก็ได้ ถ่านคงจะไม่เท่ากับของจริงนะของจริงก็คือจะประมาณสิบกระสอบในการตัดฟืนประมาณครึ่งศอกนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูเลยเลยครับ ถ่านสุกนะครับถ่านสุกเดี๋ยวพี่จ่าขออนุญาตเอาไม้อู้แต่ตอนนี้จะติดไฟนะฮะความร้อนกำลังระอุออกมาอยู่นะครับจะเปิดได้ไม่นานพี่จ่าต้องปิด เอ่อ เดี๋ยวจะ เอากล้องให้ดูนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่ครับถ่านสุกทุกท่อนนะครับ ถ่านสุกทั่วเลย เนื่องจากว่าห้องเชื้อเพลิงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและเป็นท่อเดี่ยวนะครับไม้ค่อนข้างใหญ่นะครับเดี๋ยวพี่จ่าจะสรุปให้ฟังนะครับการเผาถ่านเนี่ยให้ไปดูคลิปก่อนหน้าเมื่อวานพี่จ่าลงเอาไว้นะครับเผายังไงเริ่มต้นยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีสังเกตยังไงนะครับ เบื้องต้นต้องมีพัดลมนะครับพัดลมต้องมีพัดลมช่วยจะเป็นพัดลมหอยโข่งนะครับแล้วก็เป็นพัดลมตัวเล็กก็ได้ในช่วงที่มันคายแก๊สช่วงระหว่างที่ท่อคายแก๊สนะครับที่เตาคายแก๊สเนี่ยจะเกิดมีช่วงหนึ่งที่มันมีความชื้นผสมมาด้วยนะครับมันจะมีควันดำนะครับวิธี แก้ไขก็คือหนึ่งเราพยายามเอาเหล็กนะครับเขี่ยเป็นห้องเชื้อเพลิงนะครับเพื่อให้มันโล่งให้อากาศเข้าได้ดีนะครับอย่าให้ถ่านหรือเศษฟืนเนี่ยไปอุดตันระหว่างทางขึ้นของไฟคือท่อระบายความร้อนนั่นเองนะครับให้มันโล่งเสร็จแล้วก็ถ้ายังไม่หายยังมีควันอยู่บ้างหากซีเรียสเรื่องชุมชนนะครับก็ให้ใช้พัดลมตัวเล็กหอยโข่งเนี่ยนะครับเป่าเข้าไปนะครับความร้อนก็จะสูงขึ้นแล้วมันจะเผาไหม้หมดจดนะครับก็เลยจะไม่เกิดควันนะครับตัวนี้ก็เผาใช้เวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งแก๊สมานะครับแต่ว่ามาแบบสมบูรณ์เลยก็คืออยู่ที่สองชั่วโมงนะครับนั่นคือ การเผาแบบต่อเนื่องนะอัดพัดลมเข้าไปนะแล้วก็ปิดเป็นระยะเพื่อสังเกตไฟแล้วก็สังเกตควันในแต่ละขั้นตอนนะครับก็อยากให้ไปดูคลิปก่อนหน้าที่พี่จ่าทำเอาไว้นะครับหลายๆคนก็ยังมือใหม่นะครับ เตาตัวนี้นะพี่จ่าได้มีการวอร์มครั้งแรกเมื่อวานนะครับก็คือสามารถนำส่งให้กับทางลูกค้าได้เลยนะไม่ต้องไปวอร์มต่อแล้วนะครับสามารถตัดฟืนอ่า ยี่สิบห้าเซนนะครับเรียงได้สาม สาม สาม สามแถวสามชั้นนะครับตั้งแต่ข้างในมาชั้นกลางแล้วก็มาชั้นนอกนะครับการเรียงไม้ที่ถูกวิธีก็คือเรียงจากไม้เล็ก กลางใหญ่ขึ้นมานะครับเล็กกลางใหญ่จะทำให้ไม้เล็กเนี่ยสุกก่อนนะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็เกิดกันเกิดเป็นไฟเผาขึ้นมาไล่ขึ้นมาด้านบนเรื่อยๆนะครับไม้ใหญ่ก็จะสุกทั่วนะครับถ้าไม้ใหญ่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะไม่ค่อยสุกสังเกตนะครับแล้วก็การเรียงฟืนเนี่ย จริงๆแล้วถ้าวางแนวตั้งได้ก็ดีนะครับแนวตั้งเนี่ยจะทำให้ความชื้นมันคลายลงมาตัวนี้จะมาพร้อมตัว ระบาย ระบายน้ำหรือระบายความชื้นนะครับบางทีเนี่ยเราเผาเผาไม้ที่แบบค่อนข้างจะสดไม่เชิงสดซะทีเดียวนะครับยิ่งไม้สดเลยยิ่งน้ำเยอะนะครับเราก็ยิ่งระบายออกมาและทำให้เตาเราสุกช้าเราก็ระบายมันออกมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมตาสุกทั่ว
หมดแล้ว
ครับใช้เวลาอยู่แค่ สองชั่วโมงแก๊สมาเต็มครับยังร้อนอยู่เดี๋ยวต้องปิดเตาแล้ว
มันยังร้อนอยู่ มันยังร้อน
เนี่ยไม้อย่างไม้ใหญ่ได้หมดสุกหมดแต่ทีนี้คือระดับมันลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราเรียงดีๆเนี่ยมีสิบกระสอบแน่นอนถือเผลอสิบกว่านะครับในการเรียงไม้ไม้ใหญ่ไม้เล็กอะไรพวกนี้เราก็เรียงตามที่พี่จ่าเคยสอนไว้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมเซรามิกไฟเบอร์หุ้มนะครับการเคลื่อนย้ายก็ เมื่อถึงลงพื้นแล้วเนี่ยสองคนก็โยกย้ายได้นะครับหมุนเข้า ที่ที่ต้องการนะครับเอาไม้เอาฟืนไปเอาเตาไปหาไม้ได้นะครับบางทีเราไม่ต้องขนไม้มาหาฟืนอันนี้ก็มีเซรามิกไฟเบอร์หุ้มให้นะครับก็เผาครั้งแรกไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปเรียงได้เลยนะครับเอาวางค่อยๆวางไว้จะไม่จะไม่คันแล้วนะครับถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยจะคันนิดนึงนะครับเดี๋ยวอนุญาต ปิดเตาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดไฟนะครับเดี๋ยวยังไงจะจะ ถ่ายภาพรวมไปให้ดูแล้วกันว่ามันมันสุกยังไงนะครับตอนนี้คือถ่ายระยะไกลอยู่นะครับไปเดี๋ยวพี่จ่าพามาดูเลย
เนี่ยไม่รู้คือกันสิ
นี่ครับถ่านสุกทั่วเลยนะครับ ไม้ท่อนใหญ่ๆยาวๆตัวนี้ก็สุกทั่วนะครับ
ยาวกับไม่เพราะแต่มอยไง
ครับ ไม่หมด
ไม่
ขอให้แห้งอ่ะขอให้แห้ง
มันเป็นแหง พอไม่มันมอยุบมันมัน
ใช่ใช่
มันโผล่กับบ่ยุบเป็นบ่
ใช่ครับ ท่อนใหญ่ๆใช่ยิ่งยิ่งไหม้เร็ว
ยิ่งผู้ยังจะไม่เร็วเลยเป็นบ่
แข็งอืม
เนี่ย
อืม
เหมือนเดิม
ไม่ แต่ต้องรีบปิดนะครับถ้าไม่ปิดตอนนี้เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องติดไฟนะครับ นี่ ก็มีเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องอยากจะให้มันเย็นเร็วนะครับก็สามารถนำเศษถ่านเศษขี้เถ้าพวกนี้ที่มันยังตกค้างอยู่เนี่ยออกมานะครับแล้วก็ใช้พัดลมเป่าเข้าไปนะครับพัดลมตัวนี้แบบนี้นะครับเป่าไปสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อให้อุณหภูมิของเตาเนี่ยลดลงมานะครับส่วนน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราก็ เติมน้ำบ่อยๆนะครับเติมน้ำบ่อยๆบริเวณกระบอกตัวนี้นะครับเพื่อควบแน่นให้เกิดความเย็นนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขั้นตอนต่างๆก็อยากให้ไปดูในคลิปนะครับจะทำคลิปไว้อยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงพี่จ๋าขออนุญาตปิดเตาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดไฟนะครับยังไงก็มีข้อสงสัยก็สอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับเอ่อให้ความรู้กับทุกๆคนนะครับไม่ปิดกั้นนะครับอยากรู้อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองภาคปฏิบัติก็ ช่วงนี้ต้องคือภาคปฏิบัติแต่ต้องทำตามออเดอร์เท่านั้นนะครับถึงจะเอ่อสอนทำได้แต่ตอนนี้คือมีทฤษฎีมีอะไรก็จะพยายามแนะนำให้นะครับเข้ามาเรียนรู้ได้ พี่จ๋าก็ขอค่าเวลาท่านเองเพราะพี่จ๋าก็ต้องต้องไปดูแลไอ้สเลเตนะครับพี่จ๋าไม่ได้อยู่ที่นี่ที่บ้าน ก็กลับมานอนเท่านั้นเองนะครับใครอยากจะมาเรียนรู้ศึกษาวิชาชีพมีหลายอย่างที่พี่จ๋าศึกษามาแล้วและเป็นนะครับอย่างพวก car care เนี่ยหลายๆคนก็อยากเรียนรู้เรื่อง car care นะครับก็เป็นลูกศิษย์เกี่ยวกับเรื่อง เคมีน้ำยาพวกน้ำยา car care ต่างๆเนี่ยพี่จ๋าก็สอนนะครับ พอดีบล็อกบล็อกลมพี่จ๋าหายนะครับ บล็อกหายก็เลยต้องใช้ตัวนี้นะครับใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับจะอพอดีกับน็อตนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรพี่จ๋าก็ให้ไว้แล้วนะครับรายละเอียดต่างๆไม่ทิ้งนะครับพี่จ๋าติดตามตลอดใครที่เป็นลูกค้าที่ยังเผาไม่เป็นหรือยัง ติดขัดเรื่องอะไรเนี่ยพี่จ๋าก็จะตามให้ตลอดนะครับ จนกว่าไม่โทรหาพี่จ๋าแล้วนะครับอันนี้ต้องปิดเตาไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่จ๋าจะให้ลูกน้องเอ่อเป่าลม นะครับเป่าลมเพื่อให้ห้องเชื้อเพลิงมันโล่งแล้วก็ให้เตามันเย็นตัวไวนะครับเพื่อจะเปิดเตาเย็นนี้เลยนะครับเปิดเตาเย็นนี้แล้วก็เก็บถ่านเย็นนี้เลยเมื่อวานเผานะครับใช้เวลา อยู่เพียงแค่สองชั่วโมงนะครับเต็มเต็มที่เลยปล่อยเลยสองชั่วโมงแล้วก็ปล่อยให้ เตาทำงานเองนะครับทีนี้ถ้าเรา มีปริมาณไม้เยอะนะครับอาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นนะครับจริงๆแล้วถ้าทำตามขั้นตอนที่พี่จ๋าบอกเนี่ยตื้อพัดลมเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งไปทิ้งมันปิดได้นะปิดได้ปิดได้เราก็เปิดได้ปิดเปิดปิดเปิดดูเอาแล้วก็สังเกตไฟด้านล่างว่าไฟมันมาหรือยังนะครับเราจะ ไม่พบกับปัญหานะครับหลายๆคนอาจจะมือใหม่เข้าใจอยู่นะครับต้องทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ทดลองนะครับพี่จ๋าทำมา นับปีจนมาลงตัวทำไมเขาถามว่าทำไมเป็นต้องเป็นทรงนี้แบบนี้นะครับมันก็คือเอกลักษณ์ของพี่จ๋านั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเกิดการ สะท้อนความร้อนได้ค่อนข้างดีกว่ารุ่นกลมๆที่มันห่างป่องนะครับระยะของมันเนี่ยถ้าใครต้องต้องการทำเตาที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็ต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างเช่นลอกเคนอะไรพวกนี้เพื่อเคลื่อนย้ายนะครับแต่ว่าตัวนี้คือสามารถทำงานง่ายแล้วก็ยกเคลื่อนย้ายง่ายแล้วก็ได้ได้ถ่านจำนวนกระสอบที่ค่อนข้างเยอะอย่างสิบกระสอบเนี่ยนะครับเราเผาอยู่ สองเตาสามเตานะครับถ้าเราจะซื้อเตาขนาดใหญ่ทีเดียวเลยเนี่ยหนึ่งใช้เวลาหลายวันในการเปิดสองใช้เชื้อเพลิงค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ถ้างบประมาณเท่ากันสมมติว่าสองแสนนะครับได้สี่ตัวนะครับประมาณสี่ตัวกับสองแสนหนึ่งตัวเนี่ยใช้เวลา แตกต่างกันหนึ่งสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากกว่าสองขนาดมันใหญ่นะครับแล้วก็การเปิดเตาเนี่ยค่อนข้างจะช้ากว่าเตาขนาดเล็กเผลอๆตัวเนี้ยสี่ใบเนี่ยกับหนึ่งใบเนี่ยตัวนี้แซงแซงไปแล้วนะครับจำนวนถ่านได้ สี่สิบกระสอบกับเตาตัวเดียว ยี่สิบสามสิบกระสอบอะไรประมาณนี้นะนี่คือข้อเปรียบเทียบนะครับมันเดียวไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะครับหลายๆคนก็อยากจะให้ทำเตาใหญ่ตามงบประมาณของตัวเองนะแต่อยากก็อยากแนะนำของตัวเองประมาณนี้ใครชื่นชอบแบบนี้ก็เข้ามาคุยกับพี่จ๋าได้นะครับหรือว่าโทรมาปรึกษาได้นะครับหลายๆคนก็อยากทำเองก็ทำได้เลยนะครับเห็นเห็นอยู่หลายคนก็ไปไปไม่สุดก็เรื่องโทรกลับมาหาพี่จ๋าอีกนะทำแบบพี่จ๋าแหละยังงงสงสัยอยู่นะครับทำไปก็ไม่สุกบ้างทำไปแล้วก็แก๊สไม่คาย บ้างอะไรทุกอย่างจะต้องใช้ประสบการณ์ของท่านเองด้วยนะครับพี่จ๋าก็ให้คำแนะนำเต็มที่เหมือนกันไม่ไม่ไม่ได้ปิดกั้นนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หากเห็นเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมนานๆจะได้ออกทำคลิปทีนะครับไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ